เดี๋ยวมาแบบนี้
ใครตีเจมเหรอ เอาเจมเจมเจมมันตีตี
ไหนวะไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
จะเข้ามาแล้วไอ้แหลกแหลกรอรถแมปแป๊บ
เหี้ย ตี
โอ้ยแหลก
เจมโน่เราจะพังเออ
มาจ้า
เจมจะไม่ save เหรอ
มาจ้าโอ้ยเหี้ยซอมบี้เด็ก
หน้าแดงแล้ว ผีวิ่งโคตรเร็ว
เจมไม่ save ของเหรอ
พี่ ว่าผมเป็นกันนะฮะไปแล้วไปแล้ว
ขโมยของเจม เลยกูของเจม
พี่มาตามผม
เอ้าไม่เอาของอีกไปละ ขโมยไปทั้งชุดเลย
ขอโทษ
มันน่ากลัวจังเลย การครอบคลุม ไม่คันค้างไอ้เนี่ย
ก็ตอนแรกมันหยิบไม่ได้
ย่อง
โอ้จะพังแล้วอ่ะ
แล้วเตอร์ไม่เก็บของตัวเองอะ
ไหนเก็บไง
ที่ขวาตรงตัวละครตัวเองอะ
เลย
เอ้าทำไมยามันแยกกัน
รอดชีวิต เอาไปเจ๊ เสียงอะไร
เสียอะไรเลือดไหลไงไอเตอร์เลือดไหลเตอร์ไปเก็บตัวละครตัวเอง
ไม่
โอเคพี่เก็บ
ที่ขวาแล้วกด transfer all item อะ
โอเค
กดที่ขวาทิ้งใช่
item โอเคคลิกขวาค้าง
เออแค่นั้นแหละเลือดไม่ไหลละ
คลิกซ้าย เออคลิกขวาค่ะโอเค
มันถ้าเลือดไหลมันขึ้นอยู่แถบขวาบนอะ
ทำไมยาไม่รวมกัน
โอเค
เออมันมียาไม่รวมกัน
หน้าตัวละครเนี่ย <laughs> คนบอกการเอาชีวิตรอดเลยพี่
ยาไม่รวมกัน
ไม่เป็นไร โอเคเราไปหาของก่อน
มัน
พี่หน้าผมดิพี่
save ยัง
มันจะมืด ฮะ
save ยัง
ยังหน้าผมดิพี่ นายเอ๋ยจอม
อ่าฮะ เออมันจะมืดแล้วน่ะเราต้องหาที่อยู่แล้วนะ
กูถามว่า save ยัง
อะไรนะ
save ยัง
<laughs> เซฟยัง
save อะไร
เอา save นี่ของตกไง
มัน save ไม่ได้
เออเราทำไงเนี่ย
เฮ้ยมืดเหลือเกิน
ก็เราต้องหาที่อยู่ก่อน ต้องไปหาบ้านอยู่ตอนเนี้ยเพราะว่ามัน
ก็
มืดเหลือเกินพี่มืดเหลือเกิน
เออข้างหลังซอมบี้
ใช่
เกิดอัตโนมัติเลย
เอ๊ะ
ไปพี่ปะ
มีดาบเจมอะ
เป็นไงนะ
นะ
อยู่หมดเออ
กลับนี่กัน
แป๊บนึงทุกคนเราขอหาของก่อน
อยู่ไหนกันฮะ
มืดแบบมองไม่เห็น
อยู่ไหนกันฮะ
เออดูแผนที่
คือแผนที่ผมยังดูไม่เป็นเลยใช่ไหม
เอ้ยตัวนี้มีเตาเผาด้วยนะ
ดูตัวละคร
อ๋อเจอละ
มีไม้อยู่ เปลี่ยนซอมบี้ไปยัง
เจอหมู เฮ้ยเราเจอหมู
เออแต่เราต้องคราฟเทียนก่อนนะตอนเนี้ย เอ้ยข้างบนมีบ้านข้างบนมีบ้านมีไฟทุกคนไปบ้านข้างบนเร็ว
เอ้ย บ้านสวย เออพี่มีซอมบี้นะนี่ ฮึบ
ขึ้นไปบนบ้านเลยขึ้นไปบนบ้านก่อน
โอเคพี่เดี๋ยวโอเคพี่โอเคด้านในมีโต๊ะครับโอเคของพร้อมเลย
ไปอยู่กันไปอยู่กัน
เจอเตียงเรียบร้อย ครับดาบครับของมัน โห
อีกมานี่ไปไหน
ระบบการครับของสุดยอดมาก
ไหน
มานี่มานี่ด้านหลัง
หลังไหนวะ
<laughs> มาเดินมานี่
มันมืด
เฮ้ยระบบการครับของดีดี
อยู่ในบ้านกันอือ
มันมืดกูมองไม่เห็น
อยู่ในบ้านกันตอนนี้เอ้ยมีเตียงหนึ่งอันเหรอ มีอาหาร
ไม่เป็นไร อ้าวมีแค่
ไม่เป็นไรมีเตียงเดียวไม่เป็นไร สองเตียง
โอเค สองเตียงนะ
มีสองเตียงครับต้องหาเตียงเพิ่มไม่งั้นนอนคืนนี้ไม่ได้เอ้ยหมู่บ้าน
ใช่
เอ้ยเจอหมู่บ้านเอ้ยเดี๋ยวไปหมู่บ้านก่อนนะ
ตอนนี้ไงพี่
มึงเอาเตียงก่อนไหม
ไปเอาเตียงไง ก็มันมีหมู่บ้าน NPC ข้างล่างเห็นป่ะ
เตียง ไหนไม่มีท็อปสว่างสว่างเลย
อ่า
เสือไม่เห็นสว่างเลย พูดได้ไงว่าสว่าง
ไม่รู้
โอ้ย
ทำไงอ่ะ
มันอาจจะไม่ได้
ทำไม โอ้
ลงมา
ไหน
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าทำยังไงเหมือนกัน
วี
อืม
ลงมาด้านล่างแล้วผมกดตัว C อันนี้ไม่ได้วะ ซูมแป๊บนะ กด
เอ้าอยู่ไหนเราไม่นอนเลย
อยู่ข้างล่างไม่ได้ไปไหนไกลเลย
มองไม่เห็น เพราะมันมื
โอเคงั้นเราลงไปข้างล่างก่อนดีกว่าไป
ด คุยกันไม่รู้เรื่อง
ก็มันมืดยังไงทำไงอ่ะ
เอ่อ
ก็ไปปรับไอ้อันนี้ดิ brightness อะใน option อะ
ฝัก
ตรงไหน
กดที่ option ใช่ไหมแล้วก็ไปตรงที่ตั้งค่าวิดีโออะแล้วจะมีคำว่าตั้งค่าแสงสว่างปรับเป็นสุดเลยก็ได้มันก็จะไม่มืด
อะไร
มันก็จะสว่าง
ไหนวะ อันไหน
ก็ไปตั้งค่าไง
โอเคโอเคพี่ผมเจอละเนี่ยสว่างชิบหายพี่
แต่ถ้าคนชอบมืดๆก็ใส่มืดๆไปก็ได้แต่เราก็ปรับใส่สว่างแหละจะได้
โอเค ใช่ ควบคุม shift วิ่ง control จองโอเค มาพอดี
ส่งให้ในแชทอิ่มแล้วถ้าอิ่มไม่รู้อ่ะ
รู้แล้วทำตั้งนานแล้ว
อ๋อเหรอเห็นบอกไม่รู้โอ้โหข้างล่างตึมเลย
ไหนพี่น่ะ บ่
เอ่อ ไปไหนดีอ่ะ
แล้ว ผมลองแบบตั้งไว้ประมาณ18ชั้งอ่ะ
ไม่เอา
แต่เราไม่รู้ เขาไม่รู้ทำไมที่เขาผิดหวัง
เอาสว่างนิดหน่อยแล้วกันสว่างเกินไปเดี๋ยวมันไม่รู้ว่าตรงไหนมันมืด
เฮ้ย เฮ้ยพี่ตัวอะไรอ่ะ พี่ตัวอะไรวิ่งโคตรเร็วเมื่อกี้
ใครมันผิดมาวะ
อะไรนะ
อยากรู้ว่า ทำยังไงให้ ท็อตมันสว่าง
สว่างพี่
อืมมันก็อยู่ที่ shader แหละ
อ่า
แต่ถ้ามันไม่สว่างอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร
สว่างหน้าปรับภาพต่ำ
ตอนแรกเป็นคนได้เลยเหมือนเราเป็นคนได้ งง ตกใจหมด
ไอ้จมู
ตอนแรกก็บอกตรงไหนว่าว่าง อ๋อแบบตื่นแล้วก็วางได้
เฮ้ย เราควรลงไปไหม
ไปไหนวะ
ลงมาแล้วลงมาหาเตียงก่อนตอนนี้
โอเค ผมขออันนี้ก่อน เออ
ไม่มีเตียง
พี่เราว่า เอ้ยเดี๋ยวผมโหลด OptiFine มานะทำไมใส่ shader มันยังไม่ได้
ไม่รู้นะ
ไม่รู้เลยพี่
มาขึ้น OptiFine ด้านซ้ายล่างปะ
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นแปลว่าต้องไปโหลด OptiFine แยก
ฝักใช่ไหมพี่ อันนี้เราอยู่ตรงด้านล่าง
ไม่หรอกเล่นไปก่อนเดี๋ยวค่อยจัดการทีหลัง
เจอซอมบี้ เขียววิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว อุ้ย อุ้ยเลือดอะไรใช่ไหม
แล้วทุกคนอยู่ไหนเนี่ยเราลงมาข้างล่างแล้วนะ
ผมก็ลงมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขุดเตียงมาด้วยนะขุดเตียงมาด้วยนะ
ไม่เห็น
ได้ขุดเตียงมากันปะถ้าไม่ได้ขุดเตียงมาก็ต้องหาตามบ้านอ่ะ
ก็ขุดแล้วไง
จะตาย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 ไม่นะ
โอเคตอนนี้ได้เตียงมาแล้วครบยังจะได้นอน นอนแม่งบ้าน NPC แหละ
นอนตรงไหน
เลือดลด100เฮ้ยพี่อย่าตีเข้ามาใกล้พี่จะตายจะตายจะตายพี่เลือดเหลือศูนย์ มาตาย พี่เมื่อกี้เลือด
อย่าตีกันเองนะอย่าตีกันเองนะ
พี่เลือดเหลือครึ่งหลอดครึ่งหลอดเมื่อกี้
โอเคไปนอนนอนนอน
ช่วยก่อนไหมบอกให้นอนช่วยก่อนไม่ได้ตาย
หิว
พี่วิลเลเจอร์
ไออิ่มเลือดไหลแล้วก็ติดเชื้อ
ของผมอยู่เอ้ยเตียงผมอยู่บนอะ ทางนั้นขึ้นแป๊บ
อุ้ย
รอรอรอไปก่อน ตอนนี้อิ่มคือเลือดไม่ได้ต้องหาที่อันนี้ก่อน หาที่แก้เชื้อก่อน นอนไปหาที่นอนก่อนตอนเนี้ย
วางหน่อยนะ
อุ้ย
ตรงไหนดีนะ
เจอซอมบี้เจอซอมบี้ปกติแล้ว
นี่ไง
หลับยังครับทุกคนฝันดียัง
โอเคได้นอนไปนอน
คุณไม่สามารถ นอนได้มี monster อยู่ใกล้ๆชิบหายพี่
ไปกินให้นอนตรงหน้าประตู
หาบ้านนอนกันเตอร์หาบ้านนอนกัน
พี่ผมเจอนอนผมนอนไม่ได้พี่ ฮะพี่
อะไร
ผมเจอโอ้ยซอมบี้อันนี้พี่อะนะ ซอมบี้ใส่ชุดสัตว์กำลังตะลังสีอะ
ขุดเกียร์เลย
อืมนอนก่อนนอนก่อนตอนนี้นอนกันอยู่เร็วๆเตอร์
โอเคตายละ
จะได้เช้าเช้าซัมมี่ก็ไม่หายนะ
โอเคนอนสักที ได้นอนสักที
ไม่หรอกมันจะได้ save spawn point ไงก็คือเราจะได้เกิดตรงจุดนี้
โอเคไปแล้วพี่
ต้องออกบ้านยังไงวะเนี่ย
รู้สึกจะใกล้ตายแล้ว
เอออิ่มต้องตายก่อนหนึ่งรอบอะเอาปะล่ะ มาเดี๋ยวสับหน้าให้
แล้วเราจะเกิดไหน
เกิดตรงเตียงเนี่ยแหละอย่าทุบเตียงเราดิไอ้ที่ทุบเตียงเราเราไปเกิดนู่นเลยนะ
เป็น ไม่
Enderman
เป็นเจ็ด
โอเคเอาขี้ขวาเซตได้
เป็นเนี่ย
อุ้ย อุ้ยไอ้ซอมบี้
เอ้ย
ว่า
ฝากเก็บของด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปออกไป
อ่าฮะ
เอา
เนี่ยเกิดใหม่เห็นไหมมันเกิดตรงเตียงก็คือเตียงมันจุด
โอเคเลย เก็บ
save ของเราก็คือเราถึงบอกว่าให้นอนเตียง
เตียงจริงขึ้นมาใหม่นี่แหละ
เตอร์อยู่ไหนอะ
เฮ้ยกำลังนี่อยู่ กำลังฆ่าซอมบี้อยู่
เตียงขึ้นมาใหม่แหละ
ตีโคตรแรง เจ้ย
อยู่ไหนเตอร์อยู่ไหน
อยู่บ้านนี้
ไม่ได้แผนที่ดี อยู่ข้างบน
มา
ไหนวะ
เซตปาแล้วเดี๋ยวตาย
เนี่ย
แย่
มันนอนไม่ได้
มา
เอาไม่ได้
พี่ฆ่าผมที
ติดเชื้อเหรอ
ไม่ ได้ไหล โอเคไม่ต้องละ
เอาได้ไหน
หายแล้วละ
ฆ่าก็ได้แหละ
หายแล้วพี่
จะฆ่าหรือหิวก็ได้
หายแล้วพี่หายแล้วหายแล้ว
อ่ะทิ้งไปละ
thank you ฮะ
โอเค
ต่อพี่
เออตีฉันทำไมกับตีฉัน
ไอ้ผมทุบเตียงพี่ พี่เตียงผมมาเตียงสีฟ้าพี่เอ็ม
ไม่มียานะมัน
พี่เอ็มเอาเตียงผมมาหน่อยพี่
ทุบให้เติมหมดละ เอาเหรอมีตัว
เตียงผมสีฟ้าโอเค thank you ฮะ
มันก็สีฟ้าทุกอันนะเธอ
นี่คืออะไรอ่ะ
คอมพิวเตอร์
แล้วเราจะกินน้ำยังไงตอนนี้น้ำในเลือดเลือดเลือดลงแล้ว
ก็ตัวอี <laughs> คิดว่าเล่นอาร์ค มานะ
นี่คืออะไรอ่ะรู้เนี่ย
กินน้ำยังไงวะ
เกม
กิน
ฮะ เนวอะตะปูน่ะนี่
ลองไปแล้วลองกิน
หาก่อนว่ามันหาน้ำจากไหน
เฮ้ยต้องหาขวดแก้วต้องหาขวดแก้วแล้วก็ดื่ม
ขอแก้วแล้วก็
ขวดแก้วอ่ะ
ต้องหาขวดแก้วแล้วก็ดื่ม
นอนบ้านแล้ว
เราผมจะเอา
อุ้ยเชี่ยซอมบี้
อุ้ย อะ
โอเคเกิดบ้านไม่เป็นไรเกิดเตียงเกิดเตียงไม่เป็นไร
อ้าว
เดี๋ยวเก็บของนะเดี๋ยวเดินไปเก็บเอง
กลับแล้วพี่เฮ้ย
ที่มีที่ฮิวอ่ะ
โอ้ย ติดพิษชิบหายพี่
ให้เจอแล้ว
ติดพิษว่ะ
เอ้า
อะอะ
แต่ว่าเกิดใหม่ก็ได้ถ้าติดพิษ
เอา ไป
อะติดพิษ
อะเราไม่มียารักษา
อืม
เวนอะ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 
เจอ
พี่ไม่ต้องพี่ไม่ต้อง
มานี่มานี่มาตรงนี้
พี่ไม่ต้อง
อ๋อมันเอาไอ้มาลอกมาแลกของได้โอเค
โอ้ยแหลกอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่ว่าเราเจอ emerald ป่ะแล้วเราเจอ emerald เราได้เก็บมาป่ะวะ ไม่ได้เก็บ
ศพอยู่ไหน เจอสเตียงแล้ว
โอ้ย
โอเค
เออ
no เอ้ยแต่ผมวางเตียงนะ อ๋อเนี่ยไม่ได้วางโทษ
ที่ขวายัง
<laughs> พี่เป็นอะไรต่อเป็นอะไรต่อ
สำรวจหาของแถวๆนี้
เย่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 ซอมบี้มีเร็ว เย้ โอ้ย
ขอพี่เก็บของ
โอ้ยโอ้ยอะไรอีกดีเหมือนกัน เฮ้ยเฮ้ยของ สปอนละ
พี่ด้วย มันติดพิษ
ตายพี่ พี่มานะ
เตอร์ฆ่าพี่ดิ
พี่แบบว่านะเราควรไปหาไปในเมืองดีกว่า
พี่
ที่หาย
ฆ่าพี่ก่อน
ซอมบี้โคตรเยอะเลย
พี่จะ
ใช่ไหมพี่
ฆ่าพี่ก่อน
ค่ายอิ่มมา
โอเค
เออ อีกที่ไหนสมบิเอเอบีเจ็บเนี่ย
ผมว่าเรารีบไปในเมืองแล้วพี่
ยังไม่รู้เลยว่าเมืองอยู่ตรงไหนเนี่ย
ในแผนที่ไอ้แผนที่เปิดไงพี่
ไม่ได้มันไม่เห็นหรอก
เอ้าฟะ เจมส์เนี่ยแล้วปัญหาคือเรามาเกิดอะไรนอกเมือง
อืม เจอแก๊สเจอแจม
เอาหินมาแต่
นะ
เตอร์หาย
เอาไงพี่ฆ่าผมหน่อย ฆ่าผมหน่อยฆ่าผม โอเค
โอ้โห
อะไรพี่เกิดมาละ
เตียงหายไปไหน
เอ้ยมันแหลกอะไรเนี่ย
เอาชิบหายละ
โอเคมา
เออขาหักไอ้เหี้ย
เอ้ยเตียงไหนอะ
โอเค bandage ตอนนี้เราหมดละมีวิธีเดียวที่เราจะรอดชีวิตได้ก็คือการ
ฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตาย
พีเตอร์
แล้วเกิดใหม่
เตียงเกิดที่อื่น
ไม่มันเกิดที่บ้านแล้วแต่ของเราไม่เกิด เดี๋ยววิ่งกลับก่อนต้องไปตายใกล้ๆมี
ป้าพี่ป่ะ
bandage ไหมหรือจะตบเราให้ตายก็ได้
ผมว่า
นี่ซอมบี้เป็นนี่
อยู่ไหนอะ
เรารีบออกไปจากเมืองนี้ดีกว่า ไปที่โล่งๆเลยจะดีกว่า ไปไหมพี่
เออ <laughs> เออตบทีตบฉันที
อ่า
นั่นแหละวิธีการ reset ที่ดีที่สุด
โอเคนี่แบบก็จะตายแล้วอ่ะ ตีที่เกมตีแล้วเนี่ย
อ่าอืม
ตีก็ได้สักแค่สักจิตเดียวมันก็แตกแล้วไม่เอาดาว
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเก็บเตียงกันดีกว่า
เย้ยซอมบี้
ไปเก็บเตียงไปคนละคนไป
มาแล้ว อยู่ไหนกันพี่
ถูกขโมยไปไอบีแน่
เก็บเตียงเลย
อยู่ไหนกัน เอาจะละ ไป พี่ผมว่ารีบไปเถอะเนี่ยพี่มันมาละ
อุ้ย
เจมอยู่ไหนพี่เจม
ด้วย
เจม
ยิง
ด่วนพี่
อ่าแป๊บนึงนะ
เจม อุ้ยเจ๊วิลเลเจอร์
พอดีฉันไป
เตอร์เตอร์เตอร์
เจมไม่ได้บ่อน้ำไหม
ของไม่มีเลยนะ
โอเคพี่เจมมันนั่นโอเคอยู่หลัง
โอเคมานี่มานี่มานี่ไปเราไปทางทิศไหนดีอะ
ทางนี้แหละ อันนี้คือทิศ
ทางทิศเอสแล้วกัน
ที่ไหนไป
S โอเคทิศใต้
นี่จะไป E อ่ะ
ไป E โอเคออก
ถ้าไป S มันจะเป็นหิมะ
ไปก็ไป
โอเคไปออกไปตะวันโอเคพี่เราไปตะวันออก
ไปนี่
โอ้ยพี่นี่
วิ่ง วิ่งวิ่ง
โอเค
สู่ทางเวิ้งว้างไกลโพ้น
เจ้าไก่
ก่อนตายอย่าลืมวางเตียงด้วยนะ
โอเค
สเต็ปวางเตียงนะเกิดมา
เฮ้ยเจออันนี้เจอแล้ววะ
ไปบ้านเล็กก่อนก็ได้
เฮ้ย
โอ้โห
เจออะไรอ่ะเขาตกลง
วางนะ สู้ต้องสู้ต้องสู้ต้องสู้
ขอวางก่อน save ก่อน <laughs> เพื่อความปลอดภัย
เชี่ยของอะของวางของวางของวาง
วางเตียงอย่าลืมขี้ขวานะ
ใช่พี่วางแล้วไปจำตรงนี้ข้ามดูหน่อย ไปใช่มันเถอะพี่ข้ามหน่อย
ฮะ
แดะ
ใช่ปะ
โอเค
เดี๋ยวเราค่อยไปสำรวจไอ้ตรงตึกตรงนั้น
พร้อมแล้วมา
แล้วบ้านนี้มีอะไรไหมเอ่ย
ใช่
อ้าวของพัง
นี่บ้านนี้มีของอะไรไหม
เจอมี
มี
แล้วกล่องอะไรอ่ะ
แคนเนตฟู้ดโอเคมัน
แคนเนตฟู้ด
MRE เจมฮะ
แจม
เจ็บ <laughs> อ่ะเจ็บ
เอาสนใจมาแข่งเขาใช่ไหม
แคนนอนคืออะไรอ่ะ
นี่คืออะไร
แคนนอนคืออาหาร
อุ้ย ดินออกไป
โลกจะแตกแล้วอ่ะ
อะไรนะ
โลกจะแตกแล้ว
อ๋อมันเป็นไร โอเคไปยังไงเดี๋ยวอ้อมดีกว่าไหมเราควรไม่ควรจะไปตรงๆ ไม่ได้ขุดอะไรมาเลยช่างมันว่ายน้ำไปเลย
โอเค อุ้ยอะไรไกลอะ
ดีที่เจอบ้าน NPC
เกิด
ซูมกดซูม
เรา
กดไหนวะเนี่ยซูม
กด C กด C
ซีมันไม่ได้
แต่ถ้าเอาดีไฟไม่ติดก็ไม่ได้
ฝัก
นั่นแหละ
ใช่ช่างมันเถอะมา
แกหายไปไหน
ขอทางด้านหน้าเลยแล้วกัน
ในบ้านเจาะกระจกเข้ามาเจาะครับเจาะเข้ามา
มันมืด
เจอปืนกระบอกที่สองใครยาวก็เอาไปแต่ไม่มีกระสุนนะ
เฮ้ย ขวาแต่ละ
เข้าไงอะ
จะกล่องเงินที่จะกล่องเงิน
เข้า
เป็น
ฮะ
ยังไง
มองในต้นกระดาษ
ก็ตีกระจกไงตีกระจกเข้าเลย
พี่นี่คืออะไร กระดาษ แก๊สฮะ วัดก้า
เป๊ปซี่เจอเป๊ปซี่โซดาแล้วก็ แอปเปิลที่ผมกิน
พี่ผมจะวัดก้า เด็ดตน ช่างมันเถอะไว้ทีหลัง
แล้วตอนแนว
เจมคืออะไรพี่เจม ไปพี่ อยู่ไหน
แป๊บนึงนะขอเดินรอบๆก่อน โอเคเหมือนของจะไม่มีอะไรแล้วนะ
โอเคชี้ผ่าน โอ้โอ้โอ้เยอะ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 
FC ตามตูด
เย้ย ฮะฮะ
มีฐานไหมไม่ใช่มีฐาน มีหินไหม
ไม่ได้ขุดมันเลย
เซฟนี่ก่อนไหมน้องเซฟนี่ก่อนไหม
อ่ะ โอเคงั้นเรา save บ้านนี้ก่อนก็ได้ไปนอนในบ้านก่อนนอนในบ้านก่อน
เอาพี่กำลังตีซอมบี้อยู่
เราจะเดินทางเฉพาะตอนเช้า
โอ้โหโอเคก็ว่าผมฆ่าซอมบี้ไม่ตายแม่งเลือด100
ฆ่ามันก็ได้เดี๋ยวมันไม่เดี๋ยวมันก็อันนี้ใหม่อยู่ดี
เฮ้ยมันจะมาแล้วมันจะมา
ไปนอนนอนกันเลยดีกว่าทุกคน let's go
ใช่พี่ตอนนี้คือนอนด้วยสภาพที่แบบ
นอน
ตายนะ นอนดิพี่นอนอยู่
อืม
monster อยู่ใกล้หัวเคว เลือดมัน100พี่คิดดูดิ ตอนนั้นตีมันตาย
ไหน
เดี๋ยวมันเข้าบ้านมาอันนี้กว่า โอเค ยังไม่รู้ว่าของมันเอาไว้ทำอะไรได้อะตอนนี้
มี monster อยู่ใกล้อีก
เอาเตอร์ก็ย้ายเตียงได้ไม่ใช่เหรอย้ายเตียง
อันนี้
ย้ายเตียง
ทำไมผมคิดวะ พี่ เลือดผมเหลือครึ่งหลอดพี่ เฮ้ย
ไม่มีหัว
พี่
ไอ้เหี้ยซอมบี้ระเบิดซอมบี้ระเบิด
พี่ Boomer พี่ข้ามหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวมันเริ่มไม่ปลอดภัยแล้วนี่หาย อ่ะขุดเตียงไปนอนข้างบนดีกว่าทุกคนไป
มาข้างบนมาข้างบน
ขุดเตียงไปนอนข้างบน
โอ้
ข้าหน่อย
ไม่ขึ้นมาขึ้นมาข้างบน
ยังอยู่ที่
ข้าหน่อยพี่ตบทีเดียวพี่ตบทีนึง ตบทีนึง
ฮะ
ยา
คลิกขวาเตียงยัง
ที่ขวาแล้วฮะ
โอเค
เดี๋ยว สวัสดีจ้า
ไปขึ้นมานอนข้างบนมา
เฮ้ย พี่พี่ซอมบี้เกิดมา พี่ซอมบี้เกิดล่างพี่ชิบหาย มันเท่าไหร่
โอเคไปนอน
100 พี่ไป พี่ผมมีระบอก
นอนข้างบนปลอดภัยสุดครับ
ใช่ฮะ ถึงมันจะมืดก็เถอะ